วัสดีค่ะ พบกับรีวิวสินค้าร้าน RICHYMOM อีกแล้วนะคะ วันนี้ขอแนะนำเป็นตะกร้าสานนะคะ จากเส้นใยพลาสติกนะคะ ก็จะมีความแข็งแรงทนนะคะ แม่บ้านท่านใดเคยใช้นะคะ ก็จะรู้นะคะ วันนี้มาแนะนำเป็นไซส์กลางนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มีไซส์จัมโบ้นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ลายขนมชั้นนะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะ ในส่วนของขนาดกลางนะคะ ก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ สีม่วง ตัวนี้นะคะแม่ค้าขายอยู่ที่ราคา 159 บาทค่ะ อันนี้ 1 ใบ แล้วก็ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะให้ราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ ตัวล่างจะเป็นสีขาวค่ะ 159 บาทเท่านั้นนะคะ ลายต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้ก็ยังเป็นไซส์เดียวกันนะคะ สีชมพูพาสเทลค่ะ แล้วก็มีสีชมพูสดนะคะ สีฟ้าค่ะ อันนี้จะเรียบร้อยหน่อยนะคะ สีฟ้าขาวค่ะ ใบใหญ่นะคะ 199 บาทนะคะ มีสีม่วงค่ะ แล้วก็สีชมพู ใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่ 199 บาทนะคะ ขนาดใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะคะ อันนี้เป็นสีพาสเทลชมพูค่ะ สีม่วง ตัวนี้จะเป็นสีชมพูเทานะคะ แล้วก็จะมีนะคะ จะมีไซส์จัมโบ้ให้อีกด้วยนะคะ แต่ว่าจำหน่ายในราคา 199 บาทเท่ากันนะคะ ตัวนี้ทำมา2สีนะคะ เป็นโทนเขียวและโทนแดงค่ะ ตะกร้าสานนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็แข็งแรงนะคะ ทนด้วยค่ะ ใบใหญ่ๆก็จุได้ดีเลยนะคะ ไปจ่ายตลาดนะคะ ช่วยลดปริมาณขยะนะคะ ลดโลกร้อนนะคะ ไม่ต้องใส่ถุงพลาสติกนะคะ แนะนำเลยนะคะ ในยุคโควิดนะคะ ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ เพียงแค่ล้างน้ำนะคะ แห้งก็ใช้ต่อได้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็หรือว่าโทรมาได้ค่ะ ที่เบอร์ 0827798990 นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ